แล้ว
โอ้การเว้ากันว่าหรือว่าอาละวาดโวยวายนี่ลดลงแล้วเนาะ
ลดลงหลายแล้วแต่ว่ามันมันไปเพื่อนคนนั้นพี่เพื่อนพี่มันเรื่องช่วยแล้วมันก็เอาของเขา
โอ้แต่เพิ่นก็บ่พอใจ
อืม แต่หลังจากเขาก็บอกเข้าใจเป็นเทื่อเราไปเอาของเขาแบบราคามีราคามีหยังให้ได้ลูก
อืมมีราคงราคาเพิ่นก็บ่อยากให้แหล้วเนาะ
อืม เออก็มันก็สิยากกันเทื่อแต่ไปเอาของเขาแต่ที่มันก็เขาถูกเขาขาเขาตีได้ลูกจ้ะแม่เว้า
กันไว้ก่อนนะเนาะเว้าบ่ได้เด้ตัวนี้
โดยโดย
เราไปเลยเข้าบัตรบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์บางเทื่อเราไปเอาแนวมีค่าบัด
และส่วนเมื่อวานนี่คือกีตอกกีตาร์หันนี่เขาก็บ่โทษชาวบ้านเขาเขามีแต่ว่าบ่อยากให้ให้ไม่เฮ็ดอีกขนาด
เจ้าอยากให้
โดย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 
เขาแจ้งไว้เด้อเด้ลูก
โดย
แต่เขาเว้าความว่าแบบรู้จักกูรู้จักคนมันก็ลดลงหลายแล้วมาเมื่อเช้านี่
ก็ดีขึ้นหลายเนาะ
ดีขึ้นหลายแล้ว
ใกล้วันศีลวันพระนี่บ่แม่เราจึงไป
บ่เทิดได้บอกเมียอยู่บ่ว่าเวลาไปหั้นไปนี่แล้วอย่าเอาของเพิ่นนี่ บอก บอกอยู่บ่ถ้าเจ้าไปน่ะไปได้คะแนนอย่าเอาของเพิ่นว่าซั่นนะเอาไปหยิบเอานั่นนี่ของเพิ่นน่ะแบบนี้แล้วเพิ่นสิเอาโทษเอานี่ได้ก็บอกบอกเมียหั้นนะบ่เทิดเราก็สิ
กบไปเบิดเลย
มื้ออื่นพ่อน้องแฝดสิซื้อเข้ามาพี่น้องเนาะ
กบไปเบิดบ่กบน่ะ
ถ้าว่า หม้อเพิ่นยังบ่ได้หั้นนะ
กบเหลือจักตัว
อันนี้ก็บ่แม่นเงินพ่อแพทย์ดอกเป็นเงินของผู้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยโอ้มาเพิ่นหลายอีหลีนี่เนาะพี่น้องเป็นเงินของผู้ใหญ่เป็นของเงินแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดกระตูบมันแหละ แต่ว่าส่วนใดที่จำเป็นเราก็อ่าเอามาซื้อตัวนี้ให้เพิ่นใช้ก่อนหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็แม่เพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องไปอันนี้กันเลยพี่น้องเอ้ยไปหาบ่าวเทิดสาวใบพี่น้องเอ้ยเนาะไปพู้นพี่น้องเนาะโอ้หมาใหญ่แท้นี่
นี่ชื่อนี้ก่อน
เฮ้ย
ไล่บอมบ่ได้ถูก
พี่น้องเอ้ยฝนตกได้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ตามเพิ่นก่อน
ล้างมือไปล้างมือน่ะ
จักเป็นจะใดโอ้โหบ่าวเทิด
โดยสบายดีพ่อแพทย์
สบายดี ด้วยบ่าวเทิดสบายดี โอ้ได้ถ้วยแล้ว
ได้ถ้วยกระบวงผมไหน
ถ้วยบ่วงใช้สบายซะ
แม่น
บ่เห็น
อ้าว ตื่นมาแล้วบ่เห็นเมีย ว่า
เมียตื่นก่อนผัวตื่นมาเมียบ่เห็นจ้อย
ว่าไปไป
ไปจะทางไปน้ำบัดนี้ฮะ
บ่เถิด
รอแต่รอถ่าอย่างเดียว
โอ้ยบ่เถิด
มันไปเหรอเนาะ
ไปจังหน่อยก็มาแล้ววะ
ฮะเห็นข่อยบ่บ่กับไผ
เห็นนั่นแล้ว เห็นว่ากี่ซิวผู้ใดเจ้าน่ะ
หวานบ่ใหญ่เนาะ
ตุ่มใหญ่เบลอว่าองค์แดงมีเป้ง
โอ้เป็นไดนอนรับพันดีว่าเมื่อคืนนี่
หมดพัน
โอ้รับจ้อย
มีชะม้อยชะมี
มิดสมอยซัมมี่
ตื่นเดียวแจ้งจางปางเมียไปป้ากับบ่ฮู้เมื่อ
โอ้ห่วยโหพี่น้องเลยบ่วงอีก นี่สิบสองอันบ่โลหนึง
โลหนึง โลหนึงซ้ำสิกิน
สด
ซ้ำสิสดบัดนี้ฮะ
แมนถ้วยกับคุณสามใบเนาะพี่น้องเลยเอากับทยอยทยอยเข้ามาก่อนหั้นนะ
แม่นเพราะว่าใบหนึ่งก็ใส่กลับเด้บัดนี้อีกสองใบก็ใส่ข้าวหุง
แมน แมน
ก็ทยอยมานี่แหละเทื่อละใบสองใบ
ทยอยมาเรื่อยๆบ่เถิดเลยเนาะเอาไปได้ทางทีมงานก็ซอยกันเข้ามาโอ้พากันนอนในนี่บ่เมื่อคืนนี่
สะสม สะสมเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อย
นั่นนี่
สบายไหมจ๊ะ
นั่นกันเลย
อ้าเตียงเตียงผู้ดีห้อมหมอเจาะจะไปนอนอีกันอยู่บ่จังอุ่นเนาะ
อืม
<laughs> ฝนตกจังโมงบ่เถิด
บ่พูดเลย
บ่ฮู้เลยฝนบ่ได้พาเข้ามาบ่
เปียกและพระจนฝนตกเปียกมันหูเมื่อ
เปียกนี่ไส
อยู่
เออมันมันอันละอองฝนเนาะ
มันลมเนาะ
มันลมละอองฝน มันก็ชุ่มแน่แหละเปียกแน่แหละอืม
มากับเฮาเนาะ
แม่นมาอยู่พุ่นเฮา
บ่แม่นอันบ่แม่นผู้ไปหาหอยเมื่อวานนี่บ่บ่แม่นบ่
แม่งบ่เถิดน่ะปลาแดกบ่น่ะ
อืม
โอ้ปลาแดกมาแต่ไส
มันเอามา
เออเมียเอามาหรือว่าเพิ่นเอาให้เนาะบ่เถิดเนาะโอ้ยจะได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้บ่นี่
นั่งมันแต่ว่ากระทูมันมันโหกิน
โอ้หูเหงา
อืม
เออๆๆแต่ว่าเมียนี่บ่เห็นเนาะตื่นแต่ดึกกว่า ตื่นน่ะบ่ได้ปลุกผัวบ่
ปุ๊บ
ปลุกปลุกก็แต่ว่ายังบ่ทันได้ตื่นยังบ่ลุกเนาะ <laughs> เอ้อบ่เถิด
มันไปมันไปเดียว
นี่แหละข้อยได้อันคุได้จอก ได้อันเกลือเป็นนัวนี่แหละบ่เถิดเลยเนาะอะไว้นำกันคุจอกเกลือเป็นนัว
ไม่ค้านนะจ๊ะ
ไม้คานน่ะยังบ่มีบอกกับไผต้องหาเฮ็ดเอาได้ไม้คานเนาะ
อืม
เราเอาผ้ามาพันๆเฮ็ดผากก็ได้ไม้คานน่ะ
เอ้า
ไว้ขังกบขังหยังเรา
สำบายดี
สบายดีบ่บอส
ฮู้แล้วบ่ข่าวพระคอกุดนะ
ในไส
ฮู้ทางหลังเจ้าพอ
โอ้เป็นหยังหั้นน่ะ
จับมาเบิ่งเนาะ
ไปโทษเลยปะบอดเฮ็ดเมื่อกี้นี่ฮักเขาเนาะ
หาวิธีเอาสกอตมาเขียนไว้สกอนมีบ่สกอตนะแล้วเอาตากผลดินปูนมันละ
อืม
นิ่มอ่อนจังเป็นหยังอ่า
นี่เนาะ
แล้วกันบัดนี้ฮะ
ดอกมันซีดๆหน่อยหนึ่งเอาอันนั้นมาหยอดใส่ เอากาวหยอดใส่ เอากาวหยอดใส่ก็ได้แหละติดเนาะบ่เถิดเนาะ
ยังตู้นะอีลุงตุงนางมายังตู้นะ
ลุงตุงนั่งทางเบาโอริก็ได้พุ่น
เห็ดหยังกับลุงตุงนางแท้นะฮะ
ถ้าเบิ่งเบาริก็น่าจะมีแนวแนวแนวมาให้บ่เทิดอยู่มื้อนี้ก็ได้
แต่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอีลุงตุงนางทางนั้นน่ะ
อันนี้เราต้องเฮ็ดใหม่แล้วบาดนี้บ่เทิดเด้ย
อีลุงตุงนางหลอดไฟมาให้
อันนี้เฮ็ดใหม่ค่อยว่ะเอาใหม่มาขาดเฮ็ดใหม่ก่อน
สบายดีป้าแตว
โอ้แต่งตัวงามนั้นมาแต่จะไปใช้น่ะสบายดี
โอ้ย
สบายดีมาเบิ่งเพิ่นแต่เช้าพู้น
อ๋อ
ย่านเพิ่นเปียกหมด
แม่แตว แม่แตวมาจอบเบิ่งเนาะ
เลยมาจอบเบิ่งแต่เช้าพู้นก็มา
โอ้
ไปไสแหละ
สบายดีเด้อป้าแตว
เออสบายดี
เลย
บ่เห็นมันเลย
ตื่นมายังบ่เห็นซ้ำ
เกลือ
เอาไปอีกเลย
น้ำปูน้ำปลาพี่น้องเว้ยอ่ะ
ไปคิดว่าสิไปไกลบ่บ่เถิด
ไปบ่ไกลดอกจะมา
จะหน่อยก็มา เข้าในบ้านนี่บ่
สบายดีไปอีกแล้ว
เอออย่าแล้ว
อ๋อ
นี่บ่เทิด
อ๋อเบาลิ
ตรวจสอบเบิ่งดูมีหยังแหน่
ได้เกลือเป็นนัว
เอาพริกพร้อม
เอาพริกความ
สไลด์พร้อมล้างถ้วยนะ
ครบชุด
สบู่แชมพูสบู่เนาะบ่ได้
โอ้
นี่เอาไว้หยังนี่มันขาดนี่เอาเถอะ
หมดเหงื่อแล้วนี่
เออกวาดขึ้นเนี่ยเอาสบายดีกล้องคอยก่อนสินะ
กวดขี้เหงื่อ
อืม
สบายดีสบายดีพ่อน้องแพทย์
ด้วยสบายดีสบายดี
เนาะมาปะนี่ได้คาดได้ถุงมือได้
ครบชุด
ได้ใช้ได้แล้วถ้วยนะ
เกลือ
ได้ได้ก่อนออกมาให้
สวยได้แล้วคุณ
เอ
ได้ถ้วย
แล้วก็ภูคุณ
อแสดงว่าได้แล้วบ่พลาดมื้อนี้
แม่น
บ่พลาดได้ครบมือนี่ฮะ
ครบชุด มีถ้วยมีโอมีจอกมีหยัง
ม่วงความทิพสอง
ไม่ได้ดีโคกไม่เลยดีนี่
มีคุ แม่น
มันน่ะกบไปวัดคุโตแล้วนะ
กบไปเบิดแล้วจาน
เป็น
เอ้า
เจ้ากบตื่นโพด
น่ะ
เป็นได้คือไปอะนะ
กูเดือจักโต
ฝนตกมาน่ะน้ำท่วมมันละพูขึ้นน้ำน้ำนี่
อ๋อเดี๋ยวออกไปเลย
มันเลยออก
มันออกไปเลย
เออ
สุดท้ายบ่เรือหยังบัดนี้ฮะ
สุดท้ายค่อยมาปล่อยเบิ่งดูมันมีหยังแน่ฮะแปรงฟันพร้อมได้คัดแขวพร้อมได้เจ้าน่ะ
โอ้เดี๋ยวห่อไว้พุ่นแล้วเนาะ ไว้หิ่งไว้หยัง
แม่นยังบ่มีแต่น้ำบัดนี้ฮะแต่ตั้งเอาเอง
แปรงฟันส่งมือหน่อยให้ข่อยหนึ่งเด้อเออส่งถ้วยมันขาด
เจ้าจะไว้เห็ดหมาพื้นไว้เป็นคนหยาน้ำมือนบ่
จะไปคนไหนอ่านมื่นบ่
บ่แม่นข่อย
โอ้ถงมือเราขาดแล้ว
ส่งมือข่อยขาดแล้วข่อยซื้อมาว่าแล้วข่อยว่าสิเอาหนึงแล้ว
โอ
มาให้ประมาณเถิดอันนึง้เนาะ
ข่อยซื้อมาเพื่อข่อยหนึ่ง แม่นให้เธออันหนึง
คุณก็อันนี้ค่ะทิ้งสิ่งไว้นี่
นี่เด้สบู่พร้อมยาสีฟันซันไลต์
เนาะ
ครบบ่ค่อยเห็นนะพ่อแพทย์
ครบ มีปลาแดก มีหยังมาพริกแตงนัว
แป้งนัว
ยังบ่มีแต่โคกกับสาก
เกลือ ยังเป็นมือจะครบกับสากก่อน
โยมวยอยู่แต่ละคนก็ได้จักผู้ใดสิชื่อผู้ใดสิชื่อเว้าอยู่
เออ
มาหนึ่งก็ยังบ่ได้ป่ะ
ยัง
เว้าโลดคันบ่ได้มื้อนี้มื้ออื่นข่อยสิซื้อข่อยสิรับซื้อ
หวด
ขวดได้แล้ว
ได้แล้ว โมหนึ่งถ้าบ่ถ้ายังบ่ได้นะแม่น
เฮ็ดพอดีเกอสิซื้อบ่ได้เด้
พอสิซื้อมาก็ได้เอ้า
เอามืออื่นพอแผดจะซื้อมาคำบ่ได้เอา
หม้อแกงกับอันหม้อหนึ่ง
เว้าพอดีเกอนี่ได้เดี๋ยวนี้นะ
ว่าจะดีพอแผด
อ่า เพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้ยินเนาะ
สิตัวเอฟซีบ่ได้เลยเนาะ
แม่น
จัดโอ
นั่นแล้ว
ว่าจะซื้อบ่ซื้อจักเทื่อ
แม่นกับของที่ว่าจำเป็นแน่หั้นนะ
หมอหนึ่งหมอแกงกันแล้วแนวจะเป็นแรงง่ายเว้า
แม่น
เอาไว้ดีๆนี่ไปตั้งไว้พุ่นในพระนะเห็นว่าก็ได้ให้
พระ
พอกุดแล้วได้
เพิ่นนั่งสัมภาสัมภาษณ์น้ำลาย
บ่บ่ได้คอหักเลย
ปัดเด้อว่าเอาไปทั่วทีบไอ้นี่
อะไรดีนะ
ไอ้ดีไหน
เจ้าเห็ดเฮ็
บ่บอดเบิ่ง
โยไม่ทับมันนะ
ดล่นบ่
ไม่ทาเบิ่งเบิ่งกบกินนี่ฮะ
เพิ่นเอาไว้เทิงอ่ะ
เอาไว้จังหัว
เพิ่นบ่เห็น
เห็นอยู่มันหักหลงอ่ะ
เห็นอยู่บ่
ลองได้เสียนมัน
บ่แม่นว่าข่อยเว้าใช้ให้บ่บอดได้เดี๋ยวนี้หาเรื่องจริงนี่นี่นะเนาะบ่บอด
แม่
ไปใช้ได้นี่ใบๆน่ะบ่เห็นบ่
บ่เห็น
บ่เห็น
เอ้า
มื้อเช้านี่มายังเห็นอยู่
เอาเก็บเข้าไว้บ่เถิด
เออ
มื้อเช้านี่ค่ะ
ไปอาละวาด
บ่อยากให้ไปทุกที่มาแล้ว
มันอาละวาดเขาเนาะ
อ่ามันไปเอาวันนั้นในนี่ของเขาจะว่าแล้วว่าจะไปยุบเครื่องยุบของหั่นนะ
เด็กกีตาร์เพิ่นบอกให้เอาไว้ให้เพิ่นเจ้าของเดิมบ่ทันมาเอาปะ
ทิ่มแล้วทับทิ่มแล้ว
มายังพ่อบ้าน มามื้อวานนี่เด้พ่อบ้าน
ฮักเขาเราอะไรกีตาร์นะ กีตาร์ฮักแล้ว
ลองสว่างแล้ว
บ้านกองสว่างเอิ้นบ้านละนะมา
โอ
มาหาแม่เมื่อวานนี่ตะแลงหันได้ว่าไปแตวว่ายังสบายไปเอากีตอกกีตาร์ไปจุบเอาอันนั้นนี่ขึ้นเพื่อนขึ้นซานเขาแล้วไปเอ็นพุ่นไปไหว้บ้านเมืองสิว่าในใดเดี๋ยวนี้กีตาร์ก็เขาเอาไปของเขาแล้วเขาจะเขาสิว่าในใดบุญหนึ่งแล้วเออก็บ่จักแน่สิว่าแล้วมันก็บ่ฮู้เท่าถึงการแบบมันก็ลงหน้าลงหลัง
้
สติจะตังมันบ่เต็มเนาะ
ขอน้ำเอื้อยน้ำน้องหั้นแหล้วก็ว่าในนี่แล้วก็เราก็โทรไปหาเขาหาเจ้าของกีตาร์เขาก็บ่ยังบ่โทษนั่นนี่บัดนี้แหละให้หักสมหักษายันไปบ่นั้นบ่นี้
งั้น
เออ
เฮ็ดของที่มันรุนแรงกว่า
เออ
แต่มัน
กีตาร์เนาะ
ยันมันบ่มีแฮงยันเขาขาเขาตี
แม่น
ไอ้เธอตื่นบ่ทันบ่
ก็ว่านี่นั่นน่ะ
ตื่นบ่ทันมี
ทันนะ
ทันอยู่บ่
อืม
อ๋อ
มาก็ไปอีกบัดนี้ไป
อันนั้นแล้วป้าเว้าอย่าให้มันไปเจ้าก็หักสงหักษา
เอ้ พู้นเสื้อผ้าเราก็ขอเถิดเด้ แล้วปะไว้โลด
จักมันสิไปไสน่ะมันเปลี่ยนไปคราวเดียวมันมาไปไกล
ห่างกันนี่ไปดุนน่ะเนาะ
อืม
ได้คุเขียวพร้อมบ่นี่
คู่เขียวคู่ดำ
คู่เขียวคู่ดำ
ฮะ
ไปใกล้ๆก็บ่อยากให้มันไปแล้วบ่อยากให้ยันมันไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ของเขาแต่เขาบ่ได้ขาดได้ตีดอก
ให้อยู่นี่เว้าได้เนาะ
แต่ว่าไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ของเขาก็
ได้ครบนะ
ยันอันนั้น
ยังบ่มีแต่หมู่หนึ่ง
กับหม้อแกง
ซาก คกหม้อ
เอาแบบ
ครบซะ
แกง
ซี่ซะ
ทำแบบซี่ซะ
จะได้แบบใดบ่เทิด
เนอะ
เอาความคิดเห็นบ่เทิด
ฮ้อนเฮ็ด
ซื้อโซ่ไม่ค่อยนี่
โอ
เออ
้
เออ
สิผูกแล้วไว้บ่เดี๋ยวนี้
ถ้ามันยากหลายก็ค่อยสิผูกไว้ซะก่อน มันรุนแรงหลายก็
อ๋อ
เอาปานนั่นพุติอะเถิด
อยู่เลย
บ่มัน
อ้าว
เป็นผูกนี่ต้องอยู่
มันอย่างนี้มันมันอยากไปแหละมีแต่ผูกมันไว้ก่อนไปมันไปเอาอันของเขาจะบ่ขาบ่ตีหั้นนะ
ว้าว
แต่ไปเอาของเขาเจ้ามาเนาะ
เอาของเขาเจ้าหั้นนะเถื่อเขายันเขาลงขาลงตีเลยลูกเอ้ย
เพราะว่าเพิ่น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 เตือนมาแล้วเนาะ
ก็ฮู้จักความหลายอยู่หักแต่ว่าทอดจะไปเอาของเขาหั้นนะ
ว่าจะได้ฉตุ บ่เทิดให้ซื้อโซมาให้ลาวนี่
โอ้
ก็ตามนั้น
แบบ
แนวอื่น
บ่จัน
นี้ก็สิอยู่บ่ได้เด้เนาะ
ยังว่าแล้ว
เออแต่เราแล้วเราเป็น
คันยังไปเฮ็ดแบบนี้นี่
เฮ็ดแบบนี้ก็บ้านเมืองเขาก็ว่า
คนตัดสินใจเองได้นี่
เมียแล้วเนาะ
ลูกเอ้ย
แม่น
เออเราตัดสินใจบ่เราบ่ได้ตัดสินใจแทนเราใด
มีแต่แบบว่าเอาแบบคืออันเขาเทิดเว้านี่แล้ว แม่ก็อยากปรึกษาอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้า ใช้ไผนะโอ้นี่เด้
อยากปรึกษาแบบว่าอยากให้ผูกมันไว้
ไว้ก่อน
โดยโดยโดย
มันยังห้องยังโทษก็ยามันมันยังเอามันไปเฮ็ด
คือมีผู้พาพุทธรูปพวกมันคักแท้นี่
มันหูจักมันมื้อเช้านี่แม่มาแต่เช้า
เนาะ
มันก็เอามีให้แม่ให้แม่ให้ที่ห่อ
ใกล้วันพระแล้วบ่
โดย
เอาไปแต่เออแต่ว่าน่ะเอามากินมีเนี่ยไปต้มให้บักโตกินเด้อบ่บ่เอาก็ยาแม่นให้มันกินนะ
ก็บอกเพิ่นอยู่ได
บ่เอา อืม
บอกเพิ่นน่ะเมื่อสู่ป้าแต๋วกินน้ำเป็นหมี่เป็นไข่เป็นปลากระป๋องว่ะ
มันมันก็เอาให้มันก็ฮู้จักความอยู่
เออ
อันข้าวหางสิไปกินเทื่อปลาเพิ่งก็ได้ไปนึ่งอยู่หันก็ได้ไปกินอยู่หันว่ะเออกินอยู่หันก็กินแล้วก็บ่ได้ให้ดอก
เออ
แต่ว่ามันไปเฮือนไป พี่น่ะบอกพี่น่ะม้อยทางพี่แล้วลงไปอันนี้ไปแล้วไปเอาอันนั้นนี่ของเขาถือมันเป็นละคมราคาเด้ลูกเอ้ยเฮ็ดได้ได
เออมัน
เป็นโทษเป็นหนี้แหล้วเนาะ
ถึงมันมีค่าเนาะ
มันของมีค่าเป็นเฮามันก็สิหนักใจทั้งชุมเจ้าหนักใจทั้ง
มีของมีค่า โดยโดยโดย
ถือของมีค่าถือของมีราคาเนี่ยย่านเจ้าของทรัพย์เพิ่นเอาโทษเอา
เข้าใจอยู่แม่
เออเอาเรื่องบัดนี้เขาก็สิเอาเรื่องเฮาแต่มันก็
ปุ้ยได้เนาะ
แบบว่า
เว้ารู้จักความหลายแล้ว
เว้าง่ายๆก็คนในบ้านนี่เพิ่นก็สิบ่พอใจปานใดแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
ถ้าไป ไสแล้วขึ้นเอาหั้นเอานี่ไปนำหั้นนะก็อยากให้เข้าใจนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเลาไปเลาบ่เอาบ่หยังก็สิอันนั้นอยู่
แต่บ่ฮ้องบ่โฮแต่ว่า เออ
แต่ว่าอันนี้ก็ทางบ้านเพิ่นก็สิบ่พอใจแล้วก็สิอยู่ยากได
แม่นแล้วเอาเอามาอาศัยเพิ่นได้เนี่ยเอามาอาศัยเพิ่นอยู่เราต้องปฏิบัติตามมันเพิ่นบอกเพิ่นว่าได้เนาะเราต้อง คือบ่เทิดนี่ก็ผู้มีสติสตังค์เต็มนี่ก็เบิ่งดูแลเอาแหละคือในนี้หลักไปบัดจะไปเฮ็ดหยังเฮาบ่จักได้บัดนี้เฮาบ่ได้ไปนำ
มีแต่ว่า เออถ้าว่าตอนเว็นตอนหยังเลามาแล้วเห็นบ่เทิดแล้วเลาก็บ่ไปเนาะบ่เทิดเนาะ
อันนี้น่ะคือคือกันจะสมมุติว่าเนาะไปเถิดนี่เราตัดสินใจอย่างนั้นผูกเมียเราเนี่ย
ก็แล้วแต่เลาเด้อเบาหลี
ต้อง แล้วแต่เราแต่ว่าเราต้องไปบอกนายบ้านพ่อว่าเป็นอะไรคือจังไดคันเฮาสิผูกสิยังเมียเฮาไว้
แม่น
บ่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 เขาก็บ่อันนั้นดอก
บ่อันนั้นแต่ว่าเราต้องได้ไปแจ้งเพิ่นได้การผูกการมัดคนมันแต่ว่าเรื่องด้วยพิษน่ะพิษได้แม่
มันผิดเนาะ
แม่น
แม่น
การผูกการมัดคนถ้าเฮาบ่ไปแจ้งเพิ่นอันนั้นน่ะจบเจือ
แม่นก็บอกเพิ่นจับเจือว่า
อันนี้มันเป็นการกักขังกันเด้
เราเอาบ่ได้แล้วเออ
กักขังอิสระ
แม่น
เป็นจั่งซั้นจั่งซี้เรา
เนาะ
เห็นดีนำบ่หั้นนะเฮา
ก็จั่ง อา
ถ้าว่าเพิ่นเห็นดีเออก็นะยังเพิ่นเฮายังได้ลุล่วงเพิ่นแล้ว
อยาก อยากผูกแล้วก็อยากปิ้นอยากปัวหั้นแหละอยากให้กินหื้อกินยาว่าซั้นเนาะ
แม่น
แม่น
แล้วก็อยากปิ้นอยากปัวก็บอกเพิ่นก็ไปปรึกษากับเพิ่นบ่เทิดเอ้ย
กันไว้ดีกว่าแก้ ว่าเพิ่นลุยโลดแล้วแม่นเฮาก็สบายใจ
แม่น
เฮาเฮ็ดหยังก็อิสระเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยที่ว่าเพิ่นก็ให้ความร่วมมือเฮาอะนะคำเพิ่นว่าเออบ่พาปลูกพาหยังก็เฮาก็ฟังมาก่อน
แม่น
มันมาถึงขั้นนี้แหละ มันบ่มีดอกให้สิว่าบ่พาวน่ะ
อ่า
มันก็ได้ปลูกไว้
อาเขาแฮ่งดีใจนำเขาว่าอีกแหละ
พอ หักแต่มันรู้จักความนี่รู้จักหลายแล้วแต่มันมันไปนี่นะ
แม่น ก็คันเพิ่นเว้าว่านั่นก็ดี
โอ
มันไปแล้วมันไป้เอาของคนนั้นของคนนี้แต่รู้จักความนี่รู้จักหลายรู้จักความแบบหลุดความเว้าความหวาหลุดลงหลายแล้ว
โอ้การเว้ากันว่าหรือว่าอาละวาดโวยวายนี่ลดลงแล้วเนาะ
หลุดลงหลายแล้ว แต่ว่ามันมันไปเพื่อนคนนั้นพี่เพื่อนพี่มันวิ่งไปแล้วมันก็เอาของเขา
โอ้แล้วเพิ่นก็บ่พอใจ
อืม แต่หลังจากเขาก็บอกเข้าใจแต่มันเจอเราไปเอาของเขาแบบราคามีราคามีหยังให้ได้ลูก
อืมมีราคงราคาเพิ่นก็บ่อยากให้แหล้วเนาะ
อืม เออก็มันก็สิยากกันเถื่อแต่ไปเอาของเขาตัวที่มันก็เขาถูกเขาขาเขาตีได้ลูกจ้ะ แม่เว้า
กันไว้ก่อนนะเนาะเว้าบ่ได้เด้ตัวนี้
โดยโดย
เราไปเรื่อยๆเฮาบัดบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์จังซี่เราไปเอาแนวมีค่าบัด
แต่ส่วนเมื่อวานนี่คือกีตอกกีตาร์หันนี่เขาก็บ่เอาโทษชาวบ้านเขาเขาไม่ใช่ว่าบ่อยากให้อันให้มาเฮ็ดอีกขนาด
เราอยากให้
โดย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 
เขาแจ้งไว้ดีเด้ลูก
โดย
แต่เขาเอาความหวานแบบรู้จักกูรู้จักคนมันก็ลดลงหลายแล้วมาเมื่อเช้านี่ก็
ก็ดีขึ้นหลายเนาะ
ดีขึ้นหลายแล้ว
ใกล้วันศีลวันพระนี่บ่แม่เราจึงไป
บ่เทิดได้บอกเมียอยู่บ่ว่าเวลาไปหั้นไปนี่แล้วอย่าเอาของเพิ่นนี่
บอก
บอกอยู่บ่ถ้าเจ้าไปน่ะไปได้คะแนนอย่าเอาของเพิ่นว่าซั่นนะเอาไปหยิบเอานั่นนี่ของเพิ่นน่ะแบบนี้แล้วเพิ่นสิเอาโทษเอานี่ได้ก็บอกบอกเมียหั้นนะบ่เทิด
เป็นไปละอาละวาดของหานค้าเขาเนาะลูกเนาะ
เบิดแนวสิบอกเลยนะเบิดคำสิบอก
นอกจากอันโซ่บ่
อืม
อันนั้นบ่แน่สิเจ้าสิบอกมานะ
โย
อ่าครับพี่น้อง
เป็นใจบ่เทิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เบาลีซื้ออันนี้มาให้
อึ้งไปเลยทีมงานก็ได้
นอกเรื่องไง
โอ
อ่านี่
้
เจ้าติดตั้งเป็นอยู่ปะ
โซลาร์เซลล์
อ่ะ
เป็นอยู่บ่บ่เถิด
นี่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้
แปดสิบวัตต์
หุ่งแล้ว ของท่านหมอนะมีแต่สี่สิบวัตต์หนึ่งนะมั้ง
หุ่งแจ้งจะป้างแล้วเนาะ
พุ่งจ้าดเลยนี่ติดไว้แถวนี้บ่แถวต้นดูนี่บ่หุ่งมันจะหุ่งคัก
อืม
เจ้าเคยเจ้าเคยติดอยู่หรือว่านี่
ไอ้แถวนี้
นี่เหรอ
แม่น
เคยใช่ปะ
แบบว่าเพิ่นก็ถามอยู่ว่าชาวใบสิบ่เอาไปขายบ่เพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นบ่ขายดอกเบาลีว่า
บ่ไปดอก บ่ไปดอก
บ่ไปแล้วเนาะบ่เถอะเนาะ
ไว้ใต้กินข้าวกลางคืน
มันบ่
แต่เจ้าสิอยู่ในได้เห็นหุ่งบ่ถ้าบ่มีอันนี้ฮะ
จักจิกมันยังมันยังแพงบ่เอาไปดอก
อืม
เออออกมาประกอบเบิ่งบ่
ยันแต่มันทับเด้อยันแต่มันทับเอาสูงๆแหน่
อ่าบ่เถิดยิ้มไปเปื่อยบัดนี้ฮะ
มันหาย
อืม
มันเวลามันหาย
คักแล้วนี่
ขอย่านจะรับไปทับทิมเนี่ยฮะคอยนะ
เฮ้ยจังซี่ละ
ไปไปทับ
หก
เราสิบ่ทับที่บ่เถิด
บ่ทับบ่ทับเราเราบ่ทับเด้ต่อไปเรา
ทับดอก
ย่านจะให้มาแล้วจับไม้มาตีอัน
บ่อันนั้น
มันก็เป็นคนประหยัดประแยงอยู่
แผ่น
นี่นะ
ค่ะคนนี้แหละ
นี่ อันนี้นี่หมุดแม่นบ่จะเอิ้นหยังอันนี้
โทรศัพท์ได้
ฮัลโหล
อ่ะหักแพงเอาได้เธอเอ้ยเพิ่นเพิ่นชื่อให้นะประกอบช่วยกันแน่พ่อน้องแพทย์เอ้ยเจ้าผู้นั่งนี่
เดี๋ยวเพิ่นเอาถ่านจะให้แล้วบ่นี่ไปเบิ่งก่อนเรียบร้อย นี่
เออเอาไปดังไฟบ่ค่ะ
บ่แล้วถ่าน
บ่แม่นทานดำ
นี่ก็คือ
ก็ไม่
สายสายสัตว์
โทรศัพท์โทรศัพท์
เป็นผู้ใหญ่ใจบุญทางไหนบ่าวอู
แม่นสากโค้งสากหยังก็ได้นี่
เป็นแม่นันซิริเพิ่นเป็นคนไทย
มาเถอะ
โอ้ทางประเทศไทยเนาะ
อะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นดอกเพิ่นเป็นคนประเทศไทย
โดยโดย
เอาประกอบ
พอแพทย์เตะเป็นอยู่บ่พอน้องแพทย์
ฮะ
ตากแดดได้บ่แม่นได้จะเอาไว้พื้นเตียงนะ
โอ้
มันบ่หุ่งเลยเนาะ
โยพอแพทย์ว่าสิเชื่องไว้ได้ตะกี้ยันคนหลัก
เลยเลยเอาพอน้องแพทย์พอน้องแพทย์
โดย
อันพาอันไอ้เทิดขอบบุญขอบคุณคุณแม่นันซิริเนี่ย
อ่าโดยเนาะ
ซะก่อนเพราะว่ามันคลิปสียาวโพดนะนะ
บัญชีนั่นเนาะ
แม่น
เอาขอเถิดหนุ่มมือ
โดย
เอาจะได้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่นันชิริ
นะ เพิ่น
อยู่ฝั่งฝั่งไทยเนาะ
แม่แม่นเพิ่นเป็นคนไทย
โอ้
แล้วเพิ่นซื้อเครื่องของให้นี่เด้ทั้ง
โดยโดย
มะพริกแป้งนัวเนาะ
โดย
ขาดนี่ก็แม่นบ่
ขอบมกขอบใจเพิ่น
ขาดก็แม่นได้นี่ขาดนี่
แม่น เอาแม่นเบิดนั่นแหละเนาะ
หาด้ามใช้ได้เธอเด้เนาะ
ขอบมกขอบใจเพิ่นลูกเอ้ย
เอา ขอบ
เลย
ก็ดี
ขอขอมุกขอบใจทางแม่นันชิริและก็ทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าผู้เพิ่นชื่อครูชื่อหยังให้นำเนาะ
เลย
ทางฝรั่งเศสนี่แหละแม่ที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดกระตูกให้เจ้านี่แหละบ่เทิดเด้ที่พ่อน้องแฝดชื่อมากอะคือเป็นเงินของเพิ่นนั่นแหละบ่เทิดเด้แล้ว
แล้วก็
เอาโอเคอันนี้เนาะ
ก็ ทางถ้วยบวงน้ำเนาะ
โดยแล้วก็ขอบใจเบ้าบอสหนึง
เออ
บ่าวบอส
ที่อันได้ถ้วยมาสามใบกับ
เนาะ
กับ
บวงหนึ่งโหลพี่
โดย
บอกเนาะ
น้องเลย
เอาขอบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เด้อ
เนาะบ่าวบอส
โดยเอาสบายดีสบาย
ที่ว่าให้โอกาส
กำลังเร่ง
ดีบัดนี้
บ่าวเทิดและ
มือ
เนาะ
สาวใบเนาะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้
เอายามาอยู่ข่อยก็ได้
เลย
ให้โอกาสและเวลาเราในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สาธุสาธุ
เพราะว่าทาง
สาธุขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อสาธุ
แม่เพิ่นอยู่ อเมริกา เพิ่นก็บอกว่าให้เร่งมือเอายามาเพิ่นว่า
โดย
เอาอย่ามา
กำลัง
โดยโดย
ด่วนเนาะ
สั่งอยู่มันบ่มีขายในห้างค้า
สั่งยาอยู่บ่
สั่งวานนี่แต่ว่า
โดยโดยโดยเดี๋ยวพ่อแพทย์สิขอจบคลิปก่อน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นไดตาจะเป็นอยู่บ่
เอาประกอบไปบ่บ่เถิด
สำหรับคลิปนี้ก็ได้
เอาจุดดีได้เจ้า
เอาจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง
มันไว้แน่ๆในลม
อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ทางแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะที่ว่าให้โอกาสบ่าวเทิดสาวใบพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ
เจ้าเป็นบ่บ่
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ。